ดักโดนช้อนแกง
มันพร้อมนะครับ
ครับ
ไม่พร้อมแค่กับกูแค่กูไม่อยาก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปาทุ่ง
พี่ได้เป็น impostor
เมธอะมันเข้าแล้วเว้ยอย่าไปเชื่อทุกคน
แม่ยังไม่เข้าอย่ามาเถียงตอนแม่
ไอ้ปิดไมค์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 
ปิดไมค์นะครับ
ปวดหัวว่ะ
เฮ้ยจักเลยจักเลยจักเลยด่าอะไรกันนี่จำปูตามไปเลยสีภูนี่ตามสีภูไป ตามสูตรตามสีภูไป
Hello there.
วารีคาใจ
Let's do this.
ไม่ได้แดกพี่หรอก ไอ้น้อง
Huh?
เห็นอะไรบ้างมาพูดมาดิพูดมาดิโบทเนี่ยเห็นอะไร
ออกจากท่อมา
แล้วไงต่อ
แล้วผมก็มาเจอตรงไอเนี้ยเอ่อมันเรียกว่าอะไรพี่ ตรงห้องแลบอะ
เอา เอาจริงก็ map นี้พี่งง map มากเลย
ไม่จะบอกที่อยู่ศพก็ได้หรือไม่บอกก็ได้แล้วแต่เราเว้ยเราจะพูดอะไรก็พูดมาเลยแล้วแต่เรา
เออบอกมาเลย
มันอยู่ศพอยู่ตรงห้องแลบอะพี่
ผมสิทธิ์ต้องโดนพี่ตูนปาดแน่ๆเลย
ทำไมพี่อ่ะ
ไม่รู้ผมเดาไว้ก่อน
คือในห้องนั้นอะในห้องนั้นอะมีผมอยู่กับคุณบีบีอยู่
มั่วๆไว้ก่อน
แล้วก็มีมีแต้วมุดมุดท่อขึ้นมาแค่นั้นเองที่เห็น แต่คุณบีบีน่าจะทำ quest อยู่นานแล้ว
เหรอ
น่าจะอย่างนั้นมั้งเห็นเขายืนยืนยืนค้างอยู่อะ
อ๋อ
อือหือ
อืม
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อืม
เป็นอะไรกัน
ก็
ก็คือพี่งั้นพี่
เห็นอยู่อะ
งั้นพี่ขอถามเลยแล้วกันเพราะว่าแต่มันน่าจะถามไม่ไม่ถูกอะเนาะ
เออ
ก็คือคุณก้องพูบให้แบบบีบีได้ถูกปะ
ปุ๊บไอ้แต้วด้วยไอ้แต้วมันบอกว่ามันมุดท่อขึ้นมาผมเห็นไอ้แต้วมุดท่อตรงๆเลย
โอเค เห็นแต้วมุดท่อขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าคุณก้องบีบีแต้วพูบกันได้ถูกไหม
เออ
แบบตกใจอ่ะแบบ
ทำไมครับเบอร์
ทำ quest เสร็จตรงด้านซ้ายอ่ะ ตรงรหัสมอสอ่ะ แล้วก็ไปห้องแลบแล้วก็เห็นคุณออมสินตายอยู่ด้านล่าง แต่อยู่ห้องแลบนั้นแต่อยู่ด้านล่างอ่ะ
แต่ก็ยังไม่โหวตเหรอเธอไม่โหวตเหรอเธอ
เออแล้วทำ
ก็ไม่โหวตไงไม่โหวตไงทำ quest ก่อน
อ๋อ
เกินมาละเกินมาละ
เฮ้ยตายแล้วไม่พูดออมสินตายแล้ว
หมอปลาใครเรียกหมอปลามาสิ
ก็เดียวมันอาฆาต
เรียกผี
หมอปลา
พี่ขอถามพี่ขอถามคนอื่นก่อนอ่าน้องออมอยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงแถวแถวๆห้องชื้อ
แล้วแล้วป๋อครับ
อยู่ห้องน้ำ
ไปทำอะไรในห้องน้ำ
ขี้อยู่ขี้อยู่
จะเล่าทำไมเอาแล้วแล้วแล้วเราเมธล่ะครับเมธอยู่ไหน
เออ
เมธ
พี่เมธไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอ
โอ้หนูบอกไปแล้วว่าหนูยังไม่ได้เข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกหกอย่าไปเชื่อมัน
แล้วริวคือใคร
มันปั่นที่คนปั่นน่ะ
ทำไมอ่ะแล้วริวคือใคร
ริวคือมันน่ะ
หนูไม่รู้
เอาไง
อ้าว
เจสันออกไปแล้ว
หลุดเฉย
เตะทิ้ง
ฆาตกรกี่คนครับฆาตกรกี่คน
คนเดียว
คนเดียว
โอ้โหงั้นเจสันออกไปแล้วก็คือตัดไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดออกไปก่อนอ่ะงั้นผมผมให้คุณไปพักผ่อนยังไม่เข้าเกมไปเลย
คนคนไหน
ต้นไม้ต้นไม้ริวต้นไม้
ได้เลย
ยังไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยวไม่
คุณบอกว่าคุณยังไม่เข้าเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดคุณเมธเขายังไม่ได้เล่นเราถามคุณริวและอ่านในคอมเมนต์เอาก็ได้
จะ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 ปิดเพลงเดี๋ยวนี้ปิดเพลงเดี๋ยวนี้อย่าปั่น
ใจเย็นๆเมธพี่ไม่ได้ทะเลาะกับเมธนะ
จะจะดาดาจะจะจะดาดาวู้ไปเลยบิน
พี่ตูนกำลังจะโดนลิขสิทธิ์
พี่ตูนเกเร
เมธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก้องทะเลาะกับเมธไม่ใช่พี่ เราถามคุณริวก็ได้นะฮะคุณเป็นใครเป็นคนคุณริว
มันเนี่ย
ทุกคนเลยว่ะ
ไม่จริง
คุณริวมันจ้างโจทย์ทุกคนเลยอ่ะ
บินไปเลย
คุณริวเขาบอกเขามีสแกนนะฮะคุณเบอร์บอกเชื่อฉันพี่ขออนุญาตอ่า skip แล้วกันนะพี่ไม่รู้
ลาก่อนโลกก็แสนโหดร้าย
บินอ้าวรอดกระโถเอ้ย
ว่าล่ะ
คุณน้ำสินกำหมัดแล้วคุณน้ำสินกำหมัดอยู่
กำหมัด
ไม่ช่วยคุณน้ำสิน
โอ้ยแม่แม่ยังไม่ทันได้เข้าเกมเลยแม่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
เอออย่าไปโบยแม่ดิโบยคุณริวก็พอเอาเบอร์หลุดเฉยเลยเฮ้ย
พี่ตูนเปิดไมค์เออเอ้ยเอาผมมาครับ มีเข่าเออมีเข่า น้องออมเหรอ พี่ตูนอยู่ไหน แอบไปฆ่าน้องออมหรือเปล่าตูนอาจจะไปแอบไปฆ่าน้องออมก็ได้นะเว้ยทุกคน ไม่แน่ มันมาวิ่งทำอะไรตรงนี้ไอ้ สีเขียว
Hey what happened?
ไอ้กังฟูนี่ก็ไม่น่าไว้ใจ อุ๊ย ยูนิคอร์นนะ ลูกการ์ดไม่ใช่ลูกการ์ดนี่หว่าสี่หนึ่งแปดเก้าสอง พี่ตูนหายไปไหนอย่าบอกนะว่า แบ็คไฟทีด็อกเตอร์ผู้นี้จะหาความจริงให้เจอเอ้าพี่ตูน ไอ้ห่ากังฟูนี่มันเนียนมั้วะ ไอ้กังฟูมึงเป็น engineer จริงปะเนี่ย
ฮะ
เป็น engineer จริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็น
แฝง role เป็นน้ำหัวเราะเอาใหม่ <laughs> การที่เป็น impostor มันก็มุดท่อได้ใช่ไหม engineer มุดท่อได้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพี่เคยเจอเหตุการณ์เว้ย impostor ก็เนียนเป็น engineer เว้ยอันนี้คือพี่กลัวมากเลยเว้ยแล้วแกอะแกแกเจอศพที่ไหนยังไงอะพูดมา
ผมเจอตรงไอ้เนี้ยเอ่อข้างล่างห้องสแกน
ที่ตรงไหนก็ไม่รู้พี่จำไม่ได้ map ไม่ไม่เคยเล่น
ขวาล่างอะที่มันมีประตูอะพี่
เห็นใครเดินมาไหมหรือเห็นใครไหม
เห็นพี่ตูนอยู่
<laughs> พี่ตูนเปิดมาหน่อยพี่อ่ะให้ต่ออ่ะ
ครับ อ่าพี่ฟังอยู่ศพตายนานหรือยังครับ
ผมไม่รู้พี่ผมมาแล้วมันก็ตายไปเลย
ไม่มีใครดูทั้งนั้นเลย
มีใครดูชีพจรไหม
ถ้าเป็นแบบนี้นะนัวกันจัดเลยเพราะว่ามันไม่มีใครดูชีพจรแน่นอนเลย
ใช่เดินยังลำบากเลยตอนเนี้ย
<laughs> พี่เลยมุดท่อ
พี่พี่คิดยังไงรู้ป่ะพี่คิดว่าแต๋วนั่นแหละแต๋วฆ่าแล้ว
ครับ
report พี่เพราะว่าพี่อ่ะไม่เห็น
ไม่พี่ผมเดินผ่านพี่ไปแล้วก็เดินลงไป
เพราะพี่อ่ะไม่เห็นแต๋วเลย
ก็ผมอยู่ในท่อ
ไม่การเป็น engineer เนี่ยมันมุดได้หลายทีขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออแล้วคือแล้วคือแต๋วพยายามจะแบบว่ากระโดดท่อให้ดูตลอดเวลาแล้วพี่ไม่เห็นแต๋วทำ
ยี่สิบเจ็ดวิ
quest อะไรเลยพี่เดินทำ quest อยู่กับน้องออมอ่ะเดินผ่านกันไปผ่านกันมาพี่เห็นแต๋วยืนอยู่ที่เดิมในห้องมวยมุมแคบๆอ่ะ
เผยไต่เยอะ
ผมไปทำ quest คนเดียวผมมุดท่อแล้วก็ไปทำ quest
แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะฮะ
ไม่ใช่ไม่เชื่อใครทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าคนเดียว
ผมว่าผมตายแน่ ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ
<laughs>
น้องออมยังไม่พูดสักคำเลยเนี่ยเพอเบิดเป็นน้องออมเป็นนะเนี่ย
ใช่หรอกพี่พี่อย่าคิดมาก
ผมดำท่อหนีทุกคนน่ะ
<laughs> คีมิโนโตะโดนไปเลยนี่หนึ่งอัน
พอพอน้องออมพูดพี่ก็เริ่มกลัวน้องออมแล้วว่ะ <laughs> กดแทน
ผมดำท่อหนีทุกคนน่ะ
เอาจ้องหน้าจ้องหน้ารวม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 ตัวรวมตัวไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละนี่หลบหลบซิกแซกแซกซึม เคลียร์แล้ว ทำอะไรกันนี่ เสร็จแล้วเว้ย quest มาดูกันว่าใครเป็น นี่ พี่ตูนทำไมไม่ถูกกับพี่ตูนทำไมไม่ถูกอ่ะยืนนิ่งเลยรวมตัวรวมตัวรวมตัวนี่รวมตัวนี้ นิ่งเลย นิ่งเลย <laughs> เอาอีกแล้วมันจับแยกกันอีกแล้วไม่นะ มึงมานี่อ่ะมึงมานี่ <laughs> พี่ตูนมาเนี่ย อุ๊ย โอ้โหไม่เนียนเลยน้องออมใช่ไหมน้องออมน้องออมไม่เนียนเลยนะน้องออมเนี่ย
โอเคไม่เนียน
ใช่ไม่เนียนเลยน้องออมเนี่ยคือผมพี่ขอสืบก่อนทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยเปิดตรง reactor กับน้องออมเว้ยทีนี้กลับมาเว้ยมีศพศพของน้องออมเลยคิดเองแล้วกันหมดเลยนี่เรียบร้อยน้องออมแน่นอนน้องออมเนี่ยฆาตกรเลยแหละพี่ไม่น่าเชื่อใจน้องออมเลย
เคยเชื่อหนูด้วยเหรอ
เออพี่โหวตน้องออมแล้วไป
เดี๋ยว
พี่ตูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นน้องออมกระตาเลยน้องออมปาด
ใช่เหรอ
ใช่ผมเห็นกระตาเลย
คุณก้อง เมื่อกี้พี่เป็นคนปาด
ผมโหวตน้องออมแล้วผมไม่รู้
งั้นเดี๋ยวพี่บวชน้องออมด้วยแล้วกัน
อ่ะ
ขอโทษนะครับน้องออม
มีอะโต
คิโมโนโตะ
ปาดให้ดูต่อหน้าจะมาน้องออมได้ยังไง
君の虜になってし
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs>
โอ้โหโคตรเนียนอ่ะ
โอ้ยแค่คนเดียวเท่านั้น
<chuckles>
ที่เดินไป
ทำไมต้องเป็นผมคนแรกเลยอะพี่ นะ
แหมคุณออมสินเขาก็เอาคืนไปธรรมดาตอนที่คุณเป็นคุณก็ปาดพี่ตูนคนแรก <laughs> เขาต้องเอาคืนเป็นธรรมดา